遮るものは何もない。
สวัสดีครับ และนี่คือsifuนั่นเอง เรามาเบียร์กันในนี้ดีกว่านะครับผม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปกันมานานนะป่ะลุยเลย สตาร์โตเอ่อ อันนี้แล้วกัน unlock อันนี้ยังล็อกไม่ได้เนาะ โอเค เราก็ไปนี้ โอเค มันบอกว่า no modify not safe คืออะไรวะ ไม่รู้อะไปเถอะ ไป เล่นไปครับ ลุย ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมช่ำชองมากนะครับผม วิชาเรื่องของหมัดมวยกังฟู ความเร็วเป็นหนึ่งในวรยุทธ์แห่งใต้ล่า เพราะฉะนั้น จัดไป no modifier เข้ามาเลย ไอ้ลูกชาย ห้าเวฟอะหลบ หลบ ทุบ ซุบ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 หลบ อ่อนหัด อ่อนหัดยิ่งนัก อืมอืมอืมอ่อนหัดยิ่งนัก อืมมาก็มา ซุบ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 ช่างไม่ได้เรื่องเลยพวกแกเนี่ย มาอีก เอ้ยใครวะเนี่ยนี่มัน พี่บึก มาดิบึก หลบ หลบ โอ้ย โอ้โห แรง เอ้ยเอ้ยโหปึ๊บปึ๊บหลบ หลบ เอ้ยเอ้ย โอ้ย ได้อยู่ มาดูเรื่องหน่อยดิเอ้ยปุ๊บโอ้ทุบฮึบฮึหลบเว้ย มา มาเลย เข้ามา เออ ยังไงดี เข้ามา นี่กูอมตะชั่วคราว สไลด์หลบ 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 ตรงนี้ไม่ดี เหลี่ยมนี้ไม่ดี ตัวลุมปิดผนึกซากอสูร หลบ เอ้ย เอ้ย ชึบ ปุ๊บ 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 หลบ ปุ๊บ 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 ซ้ำ เตะต้องซ้ำ ฮึล้มอีกทีนึง ล้ม อีกทีนึง เออ มาดิ มาดิ พวกเองมันจะสักขนาดกันเชียว นี่ขนาดใช้เมาเนี่ย ฮะ ยังไงดี หลบเว้ย หมัดมวย เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ซุบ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 เอ้ย ยัง ยังได้อยู่ ซุบ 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 หลบ ฮึบ ปุ๊บ หลบ ฮึบ ซุบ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  โอ้โห ต่อยแรงสาด อุ้ย เชื่อ ฮึ ฮึ ปับ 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 โอ้ เอ้ย ปึ๊บ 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 ยังไง ยังไง ฮึบ ฮึบ ซุบ ซุบ โอ้ยังไง มาดิ มาดิ แค่นี้มันยังไม่พอ มาอีก เยอะๆ เยอะๆ มาเยอะๆ ไอ้หนุ่ม เชื่อมาเยอะจริงวะ เอาไงดี เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ เฮ้ยเอ้ยนี่นี่ขอขอขอเลือดหน่อย เออฮึโฮโอ้ยชิบโอ้ยยังได้อยู่เฮ้ยฮึโฮเฮ้ย เฮ้ยฟึบโอ้โหเออ โอเคได้อยู่ ฮึบ ซุบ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 หลบเว้ยเอ้ยโอ้โห ปุ๊บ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 โอ้ หลบ ไปมึงล้มไปทีนึงไป เตะเอ้ยเตะ ซ้ำ อืมฮึฮึซุบซุบฮึบ ซุบซุบ อ้าวยังล้มอยู่ก็โดนนี่อย่างงี้ หลบเว้ยเฮ้ยเฮ้อฮึ ไป ไอ้เบิ้ม ซุบไปเรียบร้อยเฮ้ยเกมนี้เลือดเลือดน้อยนะ หมายถึงเลือดที่แสดงหน้าจอครับน้อยเฮ้ย นี่ไงเฮ้ย โอ้โหโอ้โห ของจริงตัวเนี้ย <laughs> เตะทีเดียวเลยคอหักเลยทีนี้ นี่ไง นี่ไง ซุบ ซุบ ซุบซุบ มาเชเต้มาเชเต้เออเป็นไงล่ะเข้ามา ไอ้ลูกสาว ฮึบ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  ซุบซุบโอ้เป็นไงล่ะ challenge complete พวกเองก็ไม่เท่าไหร่ มาเยอะกว่านี้นะ Base Age ช่างมันไม่เป็นไรไปครับดันต่อไปก็ได้ไม่ได้สน achievement อยู่แล้วไปวันนี้ข้าแค่อยากจะมาเบียววรยุทธ์เฉยๆ <laughs> วันนี้กูแค่อยากจะมาเบียววรยุทธ์ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> มารอบนี้ชุดธีมขาว Stay as young as you can อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทัน ไม่เป็นไรช่างมันเฮ้ยโยนอาวุธให้เลยเหรอไม่ใช้เว้ย หลบ ฮึบ ปุ๊บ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 คนใช้อาวุธมันอ่อนแอทั้งนั้นแหละเอ้าแล้วไปตบเพื่อนทำไมอะ นี่ไงคนที่ใช้อาวุธมันช่างอ่อนแอยิ่งนัก หยุดวางอาวุธอยู่นี่ หลบหลบ นี่ ฮ่าฮ่า อืม
Come at me.
เข้ามา เออเข้ามาบ่อยเข้ามาเข้าดีๆไม่เข้าเข้าดีๆไม่เข้าไง หลบหลบ หลบบล็อกปุ๊บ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  <laughs> เฮ้ยชิป อะไรวะ โหโยนอาวุธมาให้ไม่ใช้ ไม่ใช้ไม่ใช้หรือมันบังคับใช้วะ หลบหลบ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วอื้ออื้อฮึบฮึบซุบปุ๊บฮึบ ฮึบ ป๊อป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 ปุ๊บ ฮึบ โห มานี่นะ นี่อะเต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 ะ <laughs> เอ้ย นี่เตะ เตะเตะ เตะ เตะเตะเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ เตะเตะ ฮึบฮึบ ฮึบซุบ เตะเตะเตะ <laughs> เฮ้ย เตะเตะเตะ <laughs> เข้ามา หลบหลบ ฮือเป็นไงแล้ว มาอีกไหมอาวุธ นี่ไงเต็มเลย ไม่ได้กินกูหรอกบอกเลย นี่ไงเตะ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 หลบหลบบล็อก ปุ๊บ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 หลบบบบุบบบบบบบอะไรละหลบเออ เตะ เตะเอ้ยหลบ หลบ ซุบซุบ เอ้ย X เออ X X I am X RoniN X โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วเกือบ X เกือบโดน X แล้วไง หลบหลบทุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โซ่ เข้ามาเอ้ย เอาไปเอาไปเอาไป <laughs> ศพที่เรียงรายเนี่ยเจ้าเห็นหรือเปล่าล่ะ เอ้ย มึงก็ใจเย็น โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเกือบแล้ว ซุป เอ้ยยังไงโหยลูกลูกพี่มึงตัวใหญ่วะ จิ้มตาจุ๊บ เตะ หลบหลบหลบ ฮึบ ป๊อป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 โอ้โหสบายครับ easy last wave เองงั้นหรือหุ้ยโห ตัวพิเศษวะ ชิบเป่งแล้วท่านผู้ชมผมบอกเลยทีนี้ เละโอ้โอ้โห มึงใจเย็นเพื่อนโอ้โห นี่กันเตะก่อนเลย หลบหลบ นี่ซ้ำล้มต้องซ้ำหยิบมีดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ฮึบซุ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 บโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มันเสย ต้องหลบไงวะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับตายตัวเดียวไปชิวๆโหมันไม่ค่อยชิวเท่าไหร่นะ ฮึบ นี่ไง หลบหลบ ซุบซุบ ซุบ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  ฮึ เฮ้ย
Any regrets now?
โอ้โหโอ้โห โห โอ้โอ้โหมึงเตะกูไม่หยุดเลย ใจเย็น เตะไม่หยุดเลยเตะเป็นลูกตะกร้อเลย มันก็เกินไปนี่เตะคืนบ้างอ่ะ นี่ไง ต่อยด้วยต่อยด้วยอืม ไงล่ะครับ challenge complete สบาย easy โอ้โหมาวะกูนี่มันเจ้าวรยุทธ์จริงๆเอ้าด่ากูเฉยเลยได้เลยเพื่อนมึงด่ากู
Doing in here, pal?
หลบ หลบ กีมงอะ เอาให้หมดเลยมาเลยให้หมดให้หมดมาพร้อมกันเลยมาพร้อมกันเลยแค่นี้มันน้อยไปแค่นี้มันน้อยไป หลบหลบ หลบ ปับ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 หลบหลบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปับ ปับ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  ถอยถอยสไลด์สไลด์สไลด์ ปับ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  ปับปุ๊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 บ หลบ หลบ เอ้ยหลบไปทีละตัวเพื่อน ใจเย็นอ่าอยากอยากโดนมากใช่ไหม เอ้ยเอ้ยฮึบ ปุ๊บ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 เตะ ไม่ได้กิน ยังไงดี เข้ามา
I really don't like your face.
เฮ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
Are you nervous?
เฮ้อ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 โอ้โห เฮ้ยกูไม่หยุดเลย มันเกินไป
Fine. Get up.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะใช้แม่ไม้มวยจีนอย่างนี้ไม่ได้นะแม่ martial art เนี่ย เอ้ย ปับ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 หลบปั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 บ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามามา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เตะแม่งก่อนแรกเลยเนี่ยอืมขออภัยที่หยาบคายนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวนี้เออโอ้โหหลบด้วย เข้ามา มาวัดมวยเลยครับหลบฮึบ เปิดช่องเตะ มา เฮ้ย เตะ ฮึบฮึบ เออ มามาร้อนเปิดช่องก่อนครับเอ้ย เฮ้ย โอ้โหหลบไม่หยุดเลย เฮ้ย
No way.
โคตรเกลียดเลยเตะขาเนี่ยไม่ชอบเลย หลบยากครับมองไม่ทัน
Sorcery is this?
มองไม่ทันเสียงหลงเลยไหมมองไม่ทัน เข้ามา ปับปับ ปับ ปับปับปับ ปับ ปับ ปับปับโอ้ไม่ไหวแล้วอื้อ กรงเล็บมังกรอื้อ ฮึบ โอ้ย นี่เวฟสี่อย่างนั้นเนี่ย ตัวนี้โคตรกินพลังงานเลย ซึบซึบ ซึบซึบปับปับปับโอ้โห อยากมีท่านั้นมึง อยากมีท่านั้นบ้างจังเลยเฮ้ย หลบหลบเอ้าไปโดนเพื่อนตัวเองอีก เฮ้ยชิบโอ้ตีโอ้โห มันถอยโคตรแรงเลยเพื่อน เออ <chuckles> ล่วงเลยอย่างงี้ ยังไงล่ะพวกนายอ่ะ อืมยังไงพวกนายอ่ะฮะ หลบหลบเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห เข้ามา หลบหลบหลบ ฮึบ
Come on, wake up!
เอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลบหลบ ปุ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เข้ามา วาบ ปาบ เอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่ฟินิชดีรอเรียนเลย รอเรียนรอจะพูดว่ารออะไรล่ะ งงเลยเมื่อกี้ยืนเท่อยู่ ยืนเท่แต่ไม่เท่นะ เฮ้ย ปับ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  เฮ้ยเฮ้ย ปับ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 เออเออเออโหมีดเหรอ เล่นมีดเหรอน้อง เล่นมีดเหรอเล่นมีดเหรอน้อง โกงนะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงกระทืบซ้ำ หลบหลบ เปิบปาบปาบปับปับ ปับปับปับหยิบไม้ขึ้นมา ฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้โหเฮ้ยโหดีกูหลบทันอืมยังไงแล้วปุ๊บปุ๊บเอ้ยเฮ้ย ปุ๊บซึบซึบ หลบหลบไงสองจังหวะไงล่ะเฮ้ยนี่ไงขอดูเลือดหน่อยสักนิดนึงก็ยังดีสักนิดนึงก็ยังดียังไงล่ะเพื่อน โอ้โหสบาย easy บอกเลยว่า easy
Only the strong survive.
ยังไงดิหลบหลบหลบเว้ย
Damn, you're fast.
หลบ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 โอ้ยเชี่ยมันขายมาลืมไป หลบหลบหลบโอ้ เต็มท้องเลย
You should have stayed down.
เอามา เตะขามึงก่อนเลยทีนี้ เตะให้นี่ซ้ำด้วยนี่ ผู้หญิงมันเนี่ย ในเกมนะอันนี้ในเกมพี่ไม่ได้ อืมแต่ผู้หญิงต่อยเก่งมาแล้ว ฮึบ ป้าบ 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 โอ้ยเฮ้ย โอ้โห มาเป็นชุดงี้ใครจะ ต้องหลบได้สิวะ เอ้ย เฮ้ย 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 อ้าว ปับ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 โอ้ โอ้ย เล่น เล่นทายกัน
Come on, wake up!
หน้าสะบัด อะไรของเองวะเนี่ย
All right,
อึดแท้
the last time.
นี่ไง ปึ๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ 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 ฮึบ
You disappoint me.
ปึ๊บ โอ้โห แหม เอ้ย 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 ไม่ไหวแล้ว มานี่ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวนะ อืม
You disappoint
โอ้โอ้โห ตัวนี้มัน สุดยอดเลยเนี่ย มันคือสุดยอดของวิชากังฟูเลยมึงเนี่ย
Impossible.
เป็นไปไม่ได้ เป็นเป็นไปแล้ว มันเป็นไปแล้วน้องชาย มันเป็นไปแล้ว ป้าบ ป้าบ ป๊าบ ป้าบ อืม หอมปากหอมคอครับท่านผู้ชม โอ้โห บอกเลย เรียกว่าสนุกเผ็ดร้อนกันไปนะผม โอ้ย
อ่าเสร็จแล้วเว้ย ในสุดเราก็ cast เกมเสร็จแล้วสักที เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ย เฮ้ย อืมยังยัง ยังก่อนยังก่อนเอ้ยอื้อหือ เจ้ายังช้าเกินไปลูกชายโอ้ โอ้ เออ เออ ยังไงโอ้